สวัสดีอรุณสวัสดิ์ เอฟ ซี ยามเช้า ที่ลมพัดเอื่อยๆนะคะพี่กับหอมดอกเนี่ย หอมดอกกันเกานี่แหละนะพี่ๆนะ เอออ่ะสวัสดีอรุณสวัสดิ์หมาปีศาจสวัสดีพี่เธอเออ ตื่นกันแล้วเหรอ ไอ้ เราก็ไปสำรวจบ้านเราอ่าตามเคยด้วยมีหมาสองตัวนำหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ นะคะ ในวันนี้วันดีนะคะพี่ๆเนาะ ขอให้ทุกคนเลยนะคะพี่ไม่ว่าเรื่องอะไร นะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะในวันนี้เนาะ อรุณสวัสดิ์เช้านี้นะจ๊ะที่บ้านนาเพียง จังหวัดขอนแก่นนะคะพี่มหานครขอนแก่น กับการเป็นมนุษย์ขอนแก่นนะคะ เอฟ ซี หนึ่งปีเต็ม นะหนึ่งปีแล้วไวจริงๆนะไวมาก เออ ไวมากๆ แล้วก็เดินชมนกชมไม้ อ่ะไปไปไปลูกไป อ่ะ ก็เริ่มร้อนนิดๆนะตอนนี้พี่นะ หนูว่าก็วันนี้ก็คือเหมือนเดิมแดดจ้านะเหมือนเดิม แดดจ้าเหมือนเดิมเนี่ยแหละ เพิ่มเติมก็คือเดินดูร้านอีเป็ดนะพี่ๆกิจวัตรประจำวันที่ต้องเดินที่ต้องดูแลกันเนาะ ตรงไหนนะมันแห้งเดี๋ยวฝนมันก็ตกนะลูกนะ โอเคนะ กล้วยไม้เป็นไม้ที่ออกดอกนะ ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่ ไปนะ ดอกนี้ก็ออกดอกนี่ นี่นี่ก็ออกดอก นะ แล้วนางก็ซ่อนตัวอยู่นู่นข้างบนออกดอก ไหนขอดมหน่อยดิหอมไหมเนี่ย ดอกนี้หอมนะ เอฟ ซี หอม หอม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 จริงๆ ชาวนาก็ดำเนินชีวิตทุกคนมีกิจวัตรประจำวันทุกวันน่ะนะคะพี่ชาวนาก็เข้านานะคะ เตรียมตัวไถนาเตรียมตัวทำไร่ เอ้ยเตรียมตัวทำนาเตรียมตัวไถเตรียมตัวหว่านข้าวนะคะ นี่แหละ ก็โอเคนี่ ต้นนี้คือ พวงองุ่นนะคะพี่ พวงองุ่น แต่ มันจะมีลูกไหมน้อนี่ มันจะมีไหมน้อ รอดแล้วค่ะพี่นะ โอเคนางรอดแล้วนางก็จะ เอ็นไปตรงนู้น โอเค นู่นดอกจำปีก็ออกดอกแล้วนะ นะคะนี่ไงจำปีน้อยหนูออกดอกแล้ว เห็นไหม เห็นดอกจำปีน้อยหนูไหม นี่อันเล็กๆอย่าไปจับนาง นี่ เออดอกไม้นางก็ เนี่ยร้อนหรือไม่ร้อนล่ะพี่ใบไม้หนูดูที่เนี่ย ไม่เอ่ย เดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัดให้ไทยอุดร ดอกไม้ของนาง นางก็จะปลูกอะไรก็ไม่รู้เต็มนะพี่ๆเนาะ พอได้ฝนฝนเนี่ยนะพี่ เดี๋ยวมันก็จะพึบพับนะหนาแน่นดูต้นนี้สิ ต้นที่ดอกมันมีสามสีนะหนูพยายามที่จะปลูกแล้ว มันก็ไม่ออกดอกนะคะ เออวันนี้นะคะขอ นะขออวยพรให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะใครที่ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนะคะผ่านไปด้วยความสำเร็จเนาะ นะคะถึงพี่นัทจะไม่ได้ไปก็เหมือนเดิมก็คือไม่ได้ไปเหมือนเดิมนะ ได้ไปนะคะอยู่นู่นก็ไม่ได้ไปนะเพราะไม่มีรถ ก็เนี่ย ดอกผู้ในพล เต็มต้นเลย นะคะ ความดีเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ที่จะปกปักคุ้มครองตัวเราได้ เนาะ เห็นไหมดอกผู้ในพลน่ะเป็นดอกไม้ที่ เขาจะออกดอกขาดไม่ขาดไม่ขาดต้นนะ ดอกเขาอะเนี่ยพออันนี้ลงอันนี้ก็ขึ้นเนี่ย จะขึ้นไปเรื่อยๆจะขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ถึงเวลาที่เขาจะปล่อยน้ำมาน้ำเราก็จะเต็มคลองเหมือนเดิมนะ นี่ต้นไอ้นี่แม้แต่ต้นไอ้นี่ก็ขึ้นแล้วเห็นไหมต้นที่ไดอุดรปลูก แล้วน้ำก็จะ ออกนะ เหมือนเดิมเนาะ บ้านเราไม่ขาดน้ำหรอกค่ะนะคะ นี่ก็ เต็มคลองถือว่าโอเคอยู่ อ่ะถือว่าโอเคอยู่ โอ้วันนี้ก็ <coughs> โอ้ยขออภัยจาม นี่ต้นสตอไทยอุดรเมื่อไหร่จะได้กินก็ไม่รู้นะ เอาเลยต้นมะม่วงสิโอ้ยเดินเพลิน เอฟ ซี เอ้ย นู่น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 เลยเดินเพลิน ลืมต้นบักม่วง โอ้โหเนี่ย <laughs> ต้นเนี้ยดกมากพี่หนูขอบอกเลย โอ้เนี่ย ต้นเล็กนิดเดียวและต้นอยู่หลังบ้านต้นอยู่หน้าบ้านไม่ออกลูกเออเอากับมันสิเอากับมันพี่เอากับมัน อ่ะ ต้นนี้ต้นยังกับมดเนี่ยออกลูกนี่ นี่เห็นไหมอันนี้สามลูก อ่ะ เฮ้ยเก็บมะม่วงขายได้ <laughs> นี่หนึ่งลูกนี่เริ่มใหญ่แล้วเห็นไหม เริ่มใหญ่แล้ว ตรงนู้นก็มี นี่เห็นที่สิอันนี้สิว่าที่ไม่ออกกับพี่ ติดเยอะเหมือนกันนะที่ว่าไม่ออกไม่ออกนะติดเหมือนกันนะ อันนี้กระโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ลูกเดียวเนี่ยแหละนะ ข้างในมีไหมพี่ข้างในไม่มีละ เนี่ยแหละนะออกเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันต้องหาไม้มาค้ำ หาไม้มาค้ำไว้ โอเค เป็นกำลังใจนะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะคะ ไม่ว่าเพื่อนพ้องเนาะนะคะ เขาก็สู้กันมาถึงขนาดนี้นะคะ ก็ให้รอดปลอดภัยทุกคนแหละนะคะ หนูก็พูดอะไรไม่มากไม่ได้เนาะ แต่จะไม่ให้หนูพูดเลยก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เอฟ ซี เพราะหนูก็เกิดมาจากตรงนี้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เป็ดสามตัวนี้นะ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านฝน ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาพร้อมพี่นัทใน เอฟ ซี ไปไหนไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เจ้าของเป็ดเนาะ ที่ทำให้พี่นัทนะคะ เออ เนาะ เมื่อวานนี้พี่นัทก็เข้าไปแอบไปดูไปส่องเขาเนาะ ตอนนี้ก็โอ้โหเขามี เขามีนี่ด้วยนะพี่ อะไรนะ น้ำตกนะ เขาร้านเขามีหมดทุกอย่างแหละนะ ตุ๊กตงตุ๊กตา ตัวนั้นตัวนี้อ่ะ เนี่ยนะคะ นี่คือของที่ระลึก นู่น นู่นอีกตัวนะ ว้าว สวัสดีคุณนก เดินทางปลอดภัยนะ เดินทางปลอดภัยนะ ไปไปกลับกลับกันนะ สวัสดีคุณนก คุณเดินทางปลอดภัยนะ ปลอดภัยกลับมานะ โอเคนะ อ้าว เขาไปไหนกันล่ะ เอฟ ซี เดินทางปลอดภัย ไม่ให้มีอันตรายเด้อ โอเค เฮ้ยนะ เอฟ ซี หน้านกออกว้าต้นไม้ไทยอุดรล้มเหรอเนี่ย ทำให้นางหน่อย โอเค โอเค let's go ตั้งได้แล้วร้อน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  เขาบอกว่าร้อนมาก ร้อนแต่เช้า เห็นเป็ดแล้วมันก็ชื่นใจนะพี่นะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาเปิดร้านอีกครั้งนะคะ สู้เว้ย ขอให้รวยๆเฮงๆทุกคนเด้อ ใครทำอะไรขอให้ประสบความสำเร็จในวันนี้นะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย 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 เดี๋ยวเจอกันจ้ะ